อยากให้ผู้หญิงสนใจ ฝึกทำห้าข้อนี้ให้เป็นนิสัยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามกันทางช่อง YouTube Tip Confident นะคะ เรื่องราวที่จะนำมาพูดคุยในวันนี้ เป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้ชายค่ะ ที่ถ้าฝึกให้เป็นนิสัย จะเป็นอะไรที่ดึงดูดให้ผู้หญิงมาสนใจค่ะ มีทั้งหมด ห้า ข้อด้วยกันค่ะ จะมีอะไรบ้างไปฟังกันเลยค่ะ ข้อแรกค่ะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ไม่ว่าใครนะคะ ก็ชอบที่จะเห็นรอยยิ้มบนใบหน้าของคู่สนทนาหรือคนที่เราพบเจอด้วย เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องฝึกยิ้มให้เป็นนิสัยค่ะ ข้อสองค่ะ ดูแลตัวเองเป็นอย่างดี การแต่งกายสะอาดสะอ้านที่สำคัญเลยก็ต้องไม่มีกลิ่นตัวนะคะ รักษาความสะอาดของร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าค่ะ การแต่งกายก็ต้องเหมาะสมถูกกับกาลเทศะด้วย จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่จะทำให้ผู้ที่พบเห็นเนี่ยรู้สึกอยากเข้าใกล้อยากมาพูดคุยด้วยค่ะ ข้อสามค่ะ มีความเป็นมิตรกับผู้คนรอบข้างค่ะ เวลาที่คุณพบเจอใครคุณก็แสดงออกถึงความเป็นมิตร พูดคุยทักทายด้วยความเป็นมิตร ใช้คำพูดที่สุภาพ และในระหว่างที่พูดคุยสนทนากันอยู่ คุณอาจจะหาคำชมมาชมคู่สนทนาด้วยก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการสร้างความรู้สึกดีให้กับคนที่เราพูดคุยอยู่ด้วย คำชมก็ควรจะเป็นคำพูดที่เหมาะสมพอดี ไม่ดูเป็นการเยินยอจนเกินจริงค่ะ ข้อสี่ค่ะ เป็นคนที่มีทัศนคติเชิงบวกค่ะ เวลาที่พูดคุยด้วยแล้วเนี่ยจะรู้สึกสบายใจ เป็นกันเองไม่รู้สึกตึงเครียด ไม่รู้สึกกดดันที่ได้คุยกับคุณค่ะ และข้อห้าค่ะ เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นค่ะ มี passion กับสิ่งที่กำลังทำอยู่ หรือสิ่งที่ตั้งใจจะทำอยู่ อย่างเช่น คุณอาจจะต้องการเป็นคนที่มีสุขภาพดี มีร่างกายที่แข็งแรง ไม่เจ็บป่วย คุณก็จะมุ่งมั่นที่จะออกกำลังกาย แล้วก็ดูแลสุขภาพของตัวเอง หรือคุณอาจจะอยากทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่ง คุณก็จะมีความมุ่งมั่น เพื่อที่จะทำให้ธุรกิจของคุณสามารถเติบโตได้ในอนาคต คุณจะมีความตั้งใจที่จะศึกษาหาข้อมูลเพื่อนำมาทำธุรกิจของคุณค่ะ เมื่อผู้หญิงนะคะได้เห็นความมุ่งมั่นของคุณ เห็นความตั้งใจของคุณ มันจะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งเลยค่ะ ที่ทำให้ผู้หญิงเนี่ยอยากเข้ามาอยู่ใกล้คุณค่ะ ก็ผ่านไปค่ะสำหรับ ห้า ข้อนะคะ ที่ถ้าคุณผู้ชายฝึกทำจนเป็นนิสัยแล้วเนี่ย จะเป็นเสน่ห์ดึงดูดให้ผู้หญิงอยากอยู่ใกล้ เพื่อนๆลองนำไปทำดูนะคะ ได้ผลยังไง นำมาคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเล่าสู่กันฟังได้ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของช่อง YouTube Tip Confident พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย